โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมาเฉลยปากกาสีม่วงนะครับ ที่มันจะแอบมีข้อยากๆอยู่ในนี้ด้วยนะ เรามาทำข้อง่ายๆก่อนครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะลูก ข้อนี้หนึ่งนะ หนึ่งมันอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ แยกมันออกซะ แยกมันออกซะแล้วลูกนะครับ เพราะว่าไอ้เวลาทำนะลูก เขาจะเอาแค่ตัวเลขด้านหลังทศนิยมนะ หนึ่งก็จะอยู่ของหนึ่งไป บวกกับ สิบเจ็ด ส่วนด้วยเก้าสิบเก้า ลบด้วย สิบเจ็ด ลบหนึ่ง ส่วนด้วยเก้าสิบ นะครับ นี่นะ มันก็จะเหลือแค่ คิดแค่นี้ หนึ่ง บวกกับ สิบเจ็ด ลบสิบหก ส่วนเก้าสิบเก้า อันนี้ เก้าสิบ นะครับ ข้อนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบเก้า กับ เก้าสิบ ถอนหายใจยาวๆเลย มันเป็นตัวเลขที่ไม่เจอกันง่ายๆนะครับ เก้าสิบเก้า กับ เก้าสิบ อ่ะ ครู ถ้าเป็นครูครูจะทำอย่างนี้แล้วกัน ครูคูณทะแยงขึ้นเลยนะ ก็จะกลายเป็น สิบเจ็ด คูณกับ เก้าสิบ ลบด้วย สิบหก สิบหก คูณกับ เก้าสิบเก้า ส่วนด้วย เก้าสิบเก้า คูณกับ เก้าสิบ แบบนี้เลย แล้วทีนี้ หนึ่ง ก็ยังอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะ หนึ่ง ยังเป็น หนึ่ง อยู่อะ ทีนี้ครับก็จัดการซะ สิบเจ็ด คูณ เก้าสิบ เก้าสิบ คูณ สิบเจ็ด เอาทดเป็น เก้า คูณ สิบเจ็ด ดีกว่า ทดศูนย์ไว้ เก้า เจ็ด หก สิบสาม ใส่สาม ทดหก เก้า หนึ่ง เก้า เป็น สิบห้า ใส่ศูนย์เข้าไป ตัวด้านหน้าก็จะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ลบด้วย นี่คือถ้าซูมตัวหนังสือมันจะ ต่อไปก็เป็น สิบหก คูณกับ เก้าสิบเก้า หก เก้า ห้าสิบสี่ ใส่สี่ ทดห้า หก เก้า สิบสี่ ห้าสิบสี่ บวกห้า เป็น ห้าสิบเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ แปด ทดหนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ ส่วนด้วย เก้าสิบ คูณกับ เก้าสิบเก้า ศูนย์นะ คราวนี้ไม่คูณ เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทด หนึ่ง ทดแปด เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด บวกแปด เป็น แปดสิบเก้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะ บวกหนึ่ง ใส่ด้านหน้า ทีนี้สองตัวนี้ลบกันก็ได้เท่ากับ ลบห้าสิบสี่ ส่วนด้วย แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็มีหนึ่งอยู่ด้านหน้าใช่ไหม อ่า ถ้าลบมาเจอบวกก็กลายเป็นลบอ่ะ ก็คือผลลบตัวนี้มันได้ลบใช่ไหมครับ ก็จะเป็นลบ ลบมาเจอบวกก็กลายเป็นลบนะครับ อาจจะลบกันได้ก็คูณทะแยงขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ลบห้าสิบสี่ ส่วนด้วย แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ก็จะเหลืออยู่ที่ แปดเก้าหนึ่งศูนย์ ลบด้วย ห้าสิบสี่ เหลืออยู่ หก เหลืออยู่ ห้า เหลืออยู่ แปด เท่ากับ แปดแปดห้าหก ส่วนด้วย แปดเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ แปดแปดห้าหก ส่วนด้วย แปดเก้าหนึ่งศูนย์ มันหารไม่ถึง หนึ่ง แน่นอน ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ไม่ตอบข้อหนึ่งก็ตอบข้อสองแล้ววะ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ เก้าแปดสี่ ก็เป็น เก้าเก้าสาม แล้ววะ ข้อนี้นะครับ ขอพิสูจน์ด้วยตัวเลข เครื่องคิดเลขแล้วกัน แปดแปดห้าหก หารด้วย แปดเก้าหนึ่งศูนย์ แปดแปดห้าหก แปดแปดห้าหก หารด้วย แปดเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้าสามเก้าสาม สังเกตว่ามันจะเป็น อ้าว มันได้ เออ กด ไม่ มันจะได้ เก้าสาม ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เนาะ มันจะเป็นซ้ำ เก้าสามเก้าสาม ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ข้อนี้ก็ตอบไปที่ข้อที่สองนะ การดำเนินการก็จะเป็นตามที่ครูบอกนะครับ แล้วก็ให้ทริคหนึ่งไปนะลูกก็คือ เช่น เขาบอกว่า หนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วนสาม เนี่ย บางคนก็ขี้เกียจหาคอรนอเด็กๆสามารถคูณทะแยงได้เลยนะ เอาสามไปคูณฝั่งตรงข้าม เอาสองไปคูณฝั่งตรงข้าม แล้วก็เอาด้านล่างคูณกัน อันนี้ก็จะกลายเป็น สามคูณหนึ่ง กลายเป็น สาม บวกด้วย สองคูณสอง กลายเป็น สองคูณหนึ่ง กลายเป็น สอง แล้วก็ สามคูณสอง กลายเป็น หก แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะ อืม เขาจะเรียกว่าการคูณทะแยงนะครับ เพื่อให้ส่วนมันเท่ากันนะ ตัวนี้นะครับ เช่นอีกอันหนึ่งก็คือ สองส่วนสาม บวกด้วย หนึ่งส่วนสี่ แบบนี้ลูกนะครับ หนูก็สามารถคูณทะแยง ก็จะกลายเป็น แปด ตัวนี้คูณทะแยงก็จะกลายเป็น สาม แล้วก็สี่คูณสามก็กลายเป็น สิบสอง นะครับ ในข้อที่ครูทำมาเมื่อกี้นะ นะครับ ซึ่งครูเชื่อแหละว่าตอน ตอนสองตอนที่ผ่านมามันก็จะยาก เด็กก็จะงง เด็กๆก็จะท้อนะครับ ดังนั้นครูก็เลยว่าให้เด็กๆใช้เวลาทั้งวันเลยนะ ต่อไปนะครับ โจทย์ข้อนี้ โอ้โห แต่ละข้อนี้แบบกินพลังงานแบบระดับ สิบ ล้านเลย อื้อหือ ข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ ขอจดโจทย์ก่อนแล้วกัน ขอโทษเต็มที่นะครับ square root เจ็ด บวก x นะครับ เท่ากับ square root หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ ลบด้วย square root สามหกสาม แล้วก็บวกด้วย square root เจ็ดสิบห้า จัดการ หนึ่งสี่เจ็ด ครับ เอา สาม หารนะฮะ สาม หารก็จะเหลือที่ สี่สิบเก้า จะมาเป็น เจ็ด กับ เจ็ด ดังนั้นตัวนี้ได้เป็น เจ็ด root สาม นะครับ ก็ถอดมาอย่างรวดเร็ว รู้ใช่ไหมว่าทำไมถึงเป็น เจ็ด root สาม เพราะว่า โอเค เอาให้มันชินๆจาก สี่ห้า ตอนก่อน เจ็ด เพราะว่ามันเป็น square root เจ็ด คูณ เจ็ด คูณ สาม ถ้าคู่ออกมาได้ตัวหนึ่งก็จะเป็น เจ็ด root สาม ตัวนี้ สามหกสาม ครูเอา สาม หารเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งสองหนึ่ง แล้วก็แยกเป็น สิบเอ็ด กับ สิบเอ็ด เพราะว่า สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อนี้ก็จะกลายเป็น square root สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด คูณ สาม ก็จะเหลืออยู่ที่ root สาม นะครับ นี่ครูเอา ห้า หารนะ ก็จะเหลืออยู่ที่ สิบห้า แยกมาเป็น ห้า กับ สาม ข้อนี้ก็จะกลายเป็นเท่ากับ ห้าคูณห้าคูณสาม ก็จะเท่ากับ ห้ารูทสามนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเจ็ดรูทสามบวกด้วยสิบเอ็ดรูทสาม บวกด้วย ห้ารูทสาม อ่ะ เจ็ดรูทสามบวก มันลบนี่หว่า ลบ สิบเอ็ดรูทสาม แล้วก็บวกห้ารูทสามนะครับ ข้อนี้ก็จะกลายเป็น รูทสามไว้ด้านนอก ด้านในก็จะเป็นเจ็ดลบสิบเอ็ดบวกห้า ก็จะเหลือแค่รูทสามอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นครับ ข้อนี้ก็จะเป็น square root เจ็ดบวก x เท่ากับรูทสาม ดังนั้น x ต้องเป็นเท่ากับ x ต้องเป็นได้แค่เลขเดียวก็คือเลขลบสี่นะครับ เพราะเจ็ดลบสี่ก็จะได้รูทสามนะครับ คราวนี้ตอบ x เท่ากับลบสี่ จบหรือยัง ยังไม่จบอีก เขาบอกว่า เอา square root สามเนี่ย เอาสองไปลบสี่ไปแทนใส่ ก็จะได้เท่ากับ ลบแปด แล้วก็ ลบแปดกำลังหนึ่งส่วนสาม ลบแปดลบสองคูณลบสองคูณลบสอง หนึ่งส่วนสาม ข้อนี้ก็เป็นลบสองกำลัง สามคูณด้วยกำลังหนึ่งส่วนสาม ตัดตัดเหลือลบสองอย่างเดียวนะครับ ฮู้ นะ มันยังไม่ใช่ข้อพระเอกที่แท้จริงด้วยซ้ำ นะครับ เพิ่งเจอแค่สองข้อแรก ไปเจอข้อนี้ครับ โอ้ย ทฤษฎีแลดูง่ายหน่อย พิจารณาข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องนะครับ เลขพาย พายเป็นจำนวนอัตตกยะอยู่แล้ว ข้อแรกถูก จำนวนตรงข้ามของ รูทลบสองคือรูทสองผิด ข้างในรูทห้ามติดลบมันไม่มีอยู่จริงนะครับ ขอให้เขาอ้างมายังไงก็ไม่มีอยู่จริงนะครับ เขาบอกว่าถ้าตอนนี้ มันคือลบห้า ดังนั้นด้านใน x เนี่ยมันจะต้องเป็นเลขอะไรได้บ้าง มันต้องเป็นเลขยี่สิบห้า นะครับ x ติดลบไม่ได้เพราะว่าจำไว้ด้านใน square root ห้ามติดลบนะครับ ข้อนี้ครับเด็กๆดูนะลูก ก็คือข้อนี้นะ ห้ากำลังสอง ลบห้ากำลังสองก็จะกลายเป็นบวกยี่สิบห้า บวกยี่สิบห้าถอดรูทออกมาคือได้ห้า และมีลบอยู่ด้านหน้าก็จะกลายเป็นลบห้า ดังนั้นข้อนี้ถูกได้สองข้อ ต่อไปเขียนในรูปเศษส่วนเนาะข้อนี้ก็จะง่ายหน่อย มันจะไปยากที่ยี่สิบห้ากับยี่สิบหก <laughs> บันเทิงนะครับ ยี่สิบหก ก็จะเป็นการแทนค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แทนค่าได้ปุ๊บก็ต้องมาดูว่ามันเข้ากับ choice ข้อไหนอีกนะ ดูดิ ดู choice ดิ ดู choice ดิ หืม อ่ะ ขอรีวิวข้อสอบเป็นเตรียมทหาร เป็นเตรียมอุดม เตรียมทหาร เตรียมทหารนะครับ ไอ้พวกที่ไปตอบเตรียมทหารนะ ไอ้พวกนายร้อยนะ มันจะแบบ คนดังเรืองแสงหน่อย อ่ะ ข้อนี้ก็ตั้งเป็น สามเจ็ดสอง ลบด้วย สาม หารด้วย เก้าเก้าศูนย์ ถูกไหมครับ อ่ะ ก็จะไปอย่างงี้ เหลือ สามหกเก้า หารด้วย เก้าเก้าศูนย์ นะ โอ้ มันยังตัดอีกครับ ยังตัดอีกครับ โอ้โห เอาอะไรตัดอะครับ เอาแม่ เอาแม่สามตัดก่อนแล้วกัน แม่สามตัดก็จะเหลือ สามสามศูนย์ แม่สามตัดด้านบนได้หนึ่ง สอง สาม แม่สามตัดอีกก็ได้ได้สี่สิบเอ็ดส่วนด้วยหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เอ๊ะเจอแล้วนะครับ คือการตัดนะลูกนะครับก็คือจะเป็น skill ของการหารเนาะถ้าใครที่หารไม่เก่งนะลูกก็คือถ้าว่างๆจากการเรียนของครูนะเด็กๆก็ไปตั้งขึ้นมาครับอย่างเช่นเอาแม่สามกดเครื่องคิดเลขสามคูณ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 สามอะไรไปเรื่อยๆนะครับแบบไร้สาระนั่งกดเครื่องคิดเลขเล่นอะไรเงี้ยดีกว่าเลื่อน Facebook อะไรเงี้ยแบบแบบเลื่อน Facebook มันเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยมันเลื่อนเครื่องคิดเลขเล่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะลูกนะครับก็คือทำให้สมองมันชินจนมันเบลอมันดังตี๊ดแล้วก็หยุดนะครับ <laughs> มาดูข้อนี้ครับแบบอืมการดำเนินการของเศษส่วนเลยนะถ้าใครไม่ชำนาญเรื่องเศษส่วนตัวนี้ก็จะลำบากหน่อยนะครับ ครูทำไมต้องทำขนาดนี้เพราะว่าเผื่อวันหนึ่งหนูจะไปเจอในแพทหนึ่งนะลูกหนูอาจจะได้ต่อกรกับมันบ้างนะครับ นั่นนี่คือ y นี่คือ z นะครับเอาโอเค มาลองจัดการกันก่อน ขอโทษครับ y ของเรานะครับก็คือเท่ากับ y เท่ากับลบหนึ่งเอ้ย หนึ่งลบ หนึ่งส่วน หนึ่งลบ หนึ่งส่วน หนึ่งลบ x อ้าว ครบป่ะนี่ หนึ่งโอเคมีสองซ้อนอ่ามาถูกแล้ว ข้อนี้นะครับวิธีการทำคือหนูจะต้องทำด้านล่างขึ้นมานะลูก ทำด้านล่างขึ้นมาทำตัวนี้ฮะ การที่จะจะไปลบกันได้จะต้องทำส่วนให้เท่ากันก็คือวิธีการคูณทะแยงขึ้น มันก็จะกลายเป็นเท่ากับตัวด้านบนก็ยังเหมือนเดิมนะลูก อันนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณ หนึ่งลบ x ก็จะได้เป็นหนึ่งลบ x ลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ x มันมายังไงครับก็คือตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ที่ครูคูณมาตัวนี้ลูกนะครับมันเกิดมาจากไอ้ไอ้ x ลบหนึ่งเนี่ยหนึ่งลบ x เนี่ยไปคูณกับเลขหนึ่งตรงนี้นะครับก็กลายเป็นหนึ่งลบ x ธรรมดา แล้วก็เมื่อเราคูณทะแยงขึ้นปุ๊บเราก็สามารถลากส่วนให้มันยาวแบบนี้ได้นะครับ ข้อนี้ก็จัดการกัน หนึ่งกับลบหนึ่งก็จะตัดกันพอดีนะครับมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งส่วนด้วยลบ x ส่วนด้วยหนึ่งลบ x นะครับ ข้อนี้นะลูกจะสังเกตว่าเนี่ย มันเป็นตัวนี้คือหารยาวใช่ไหมครับและตัวนี้ครับ มันจะสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้เด็กๆดูการเปลี่ยนรูปร่างนะ จากตัวนี้ใช่ไหมครับหนึ่งมันหารด้วย ลบ x ส่วนด้วยหนึ่งลบ x ถูกไหมครับอันนี้คือมันหารนะนี่คือเครื่องหมายหารนะที่มันยาวๆเนี่ยลูก นะครับก็จะสามารถเปลี่ยนหน้าตาได้เป็นหนึ่ง คูณด้วยหนึ่งลบ x ส่วนด้วยลบ x นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งนะลูก จัดการกันก็จะกลายเป็นบนคูณบนล่างคูณล่างก็จะกลายเป็น หนึ่งลบ x ส่วนด้วยลบ x นะครับ ทีนี้ก็จัดการต่อคือมันส่วนไม่เท่ากันก็คูณเข้าไปลบ x ลบ หนึ่ง ทีนี้เด็กๆสังเกตนะลูก ตัวนี้มันจะมีประมาณว่า อันเนี้ยคือเครื่องหมายลบมันต้องแจกเข้าไปนะครับ มันต้องแจกเข้าไปนะ ก็จะกลายเป็น ลบคูณลบ ลบเจอหนึ่งกลายเป็นลบหนึ่ง ลบเจอลบ x กลายเป็นบวก x ส่วนด้วยลบ x ตัวนี้ฮะ ข้อนี้มันก็จะเหลือเป็นตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันนะครับ ก็จะเหลือลบหนึ่งส่วนด้วยลบ x ลบลบตัดกันเหลือด้วยหนึ่งส่วน x ครับ นี่คือค่าของ y โอ้โห นะครับ ถ้าใครที่ดูไม่ทันนะครับ ดูไม่ทันเด็กๆรบกวนที่จะรีกลับไปเริ่มต้นจุดสตาร์ทตัวนี้ใหม่แล้วก็ฟังวิธีการดูอีกรอบ ถ้าเด็กๆสงสัยในขั้นตอนไหนเด็กๆอัดวิดีโอมาหรือว่า เขียนมาเลยนะครับครูจะได้ตอบวิธี ขั้นตอนอย่างที่หนูสงสัยนะ คือแต่ละคนเข้าใจไม่ตรงกัน เด็กๆก็ถามมาในกลุ่มเลยนะครับ เพื่อนจะได้แบบเห็นภาพ ไม่มีการด่ากันว่าโง่นะครับ มีแค่ ช่วยกันเรียนนะ หนูไม่ใช่ศัตรูกันนะลูก หนูคือเพื่อนที่จะต้องไปสู้กับคนอื่นข้างนอกนะ ที่เขาอาจจะ ยังไม่รู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไงด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือบอกไว้เนาะ คือ รุ่นพี่มหกอ่ะไม่ค่อยมารีวิวหรอกนะครับ ว่าสอบยังไงให้ติดนะครับ แล้วก็ข้อสอบเป็นยังไงก็ไม่ค่อยรีวิวมาเลยนะครับ เด็กๆก็ต้องไม่สรรหาเอง แล้วกระทั่ง รอถ้าจะรอพึ่งโรงเรียนอย่างเงี้ย โอ้โห เด็กๆก็เออ นั่นแหละก็จะเป็นตามยถากรรมนะลูกนะครับ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยหวังให้หนูสอบโอเน็ตให้ได้เยอะๆนะ เด็กๆดูนะครับ เจ้านี้นะครับ อันนี้คือเครื่องหมายหารนะ ครูจะแปลงใหม่ก็จะกลายเป็นหนึ่ง ตัวด้านบนก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่ตัวด้านล่างก็คือ แบบนี้ถูกไหม แล้วก็จัดการกลายเป็น นี่ แล้วก็บนคูณบนล่างคูณล่างก็จะกลายเป็นหนึ่งลบ x ส่วนด้วยหนึ่งบวก x นะครับ นี่คือค่าของ z แล้วเขาบอกว่าเอาเอา y ลบ z y ลบ z นะครับ ก็จะกลายเป็น y มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน x ลบด้วย z ก็คือ หนึ่งลบ x ส่วนด้วยหนึ่งบวก x จัดการการกิจแจกลบคือแจกเข้าด้านบนอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่แจกลงด้านล่างนะ หนึ่งส่วน x ลบหนึ่งบวก x ส่วนด้วย หนึ่งบวกด้วย x นะครับ คือส่วนไม่เท่ากันก็คูณทะแยงขึ้น หนึ่งบวก x นะครับ หนึ่งบวก x คูณหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งบวก x ลบด้วย x เจอลบหนึ่งก็กลายเป็นลบ x x เจอ x กำลังสองเนี่ยคูณทะแยงขึ้นไหมลูกคูณตัวนี้แล้วก็คูณตัวนี้ ก็กลายเป็น x กำลังสองนะลบ x ก่อนแล้วก็บวกด้วย x กำลังสองหารด้วยด้านล่างคือหนึ่งบวก x นะครับตอนนี้ตัดตัดกันครับก็จะเหลือเป็นหนึ่งบวกด้วย x กำลังสองหารด้วยหนึ่งบวก x นะครับโอ้ยด้านล่างมันไม่ใช่เหลือหนึ่งบวก x นะลูกลืมไปครับเมื่อเราแจกทะแยงขึ้นด้านบนใช่ไหมลูกตัวนี้แจกขึ้นมาฝั่งนี้ตัวนี้แจกขึ้นมาฝั่งนี้ด้านล่างก็ต้องคูณกันนะครับอ่ามันก็จะมีแบบนี้อยู่ด้วยนะอ่าแบบนี้อยู่ด้วยนี่นะครับมันก็จะได้ตอบแบบนี้อืมว่าอยู่ไม่ไม่มีตรงในช้อยเลยข้อนี้ก็จะตอบไปตรงที่ช้อยข้อที่สี่นะครับเหนื่อยหน่อยแต่ต้องสู้นะครับเหนื่อยหน่อยแต่ต้องสู้นะครับอืมดังนั้นข้อที่ยี่สิบหกครับครูจะให้เด็กๆแทนค่าแล้วก็ตอบนะแทนค่าเข้าไปฮะข้อนี้ก็จะแทนค่าใช่ไหมครับอืมแทนค่าเข้าไปจัดการโอเควิธีการแทนค่าก็คือแทนไหมครับ x เท่ากับสาม y เท่ากับสองก็จะกลายเป็น รูทสามบวกรูทสองส่วนด้วยรูทสามลบรูทสองบวกด้วยรูทสองลบรูทสามส่วนด้วยรูทสองบวกรูทสามทีนี้ส่วนด้านล่างไม่เท่ากันใช่ไหมครับเด็กๆก็ต้องคูณทะแยงขึ้นนะคูณทะแยงขึ้นนะครับคูณทะแยงโหบรรลัยเลยนะเด็กๆทำอย่างนี้ก่อนก็ได้รูทสามบวกรูทสองตัวบนเหมือนเดิมไอตัวล่างที่คูณทะแยงก็คือรูทสามบวกรูทสองสามารถสลับที่กันได้นะให้มันดูน่ารักบวกด้วยตัวด้านล่างคูณไปตัวด้านหลังนะอ่ารูทสองลบรูทสามแล้วก็คูณกับรูทสามลบรูทสองแล้วก็ด้านล่างคูณกันนะลูกทีนี้ด้านล่างคูณกันด้านล่างคูณกันก็จะกลายเป็นรูทสามลบรูทสองคูณด้วยรูทสองบวกรูทสามทีนี้แจกทีละอย่างแจกทีละอย่างแจกแบบนี้รูทสามคูณรูทสามเขียนรูทสามคูณรูทสามกลายเป็นรูทเก้ารูทเก้าออกมาได้เลขสามครูเขียนอย่างนี้เลยนะรูทสามคูณรูทสองกลายเป็นรูทหกรูทสองคูณรูทสามกลายเป็นรูทหกรูทสองคูณรูทสองกลายเป็นรูทสี่ถอดออกมาได้เป็นเลขสองนี่คือวงเล็บด้านหน้าเสร็จแล้วบวกด้วยวงเล็บด้านหลังค่ะสองคูณรูทสามกลายเป็นรูทหกรูทสองลบรูทสองกลายเป็นลบรูทสี่ก็คือถอดมาได้ลบสองลบรูทสามคูณรูทสามได้ลบรูทเก้าลบรูทเก้าถอดมาได้ลบสามแบบนี้ลูก ต่อมาได้เป็นลบสามแบบนี้ครับ แล้วก็ลบรูทสามเจอลบรูทสองลบลบกลายเป็นบวกบวกรูทหกฮะ นี่คือตัวด้านนี้ แล้วก็ตัวจากการตัวด้านล่างครับ ก็จะกลายเป็น รูทสามเจอรูทสองกลายเป็นรูทหก รูทสามเจอรูทสามกลายเป็นเก้า ต่อมาได้เลขสามลบรูทสองเจอรูทสองกลายเป็นลบสอง ลบรูทสองเจอลบรูทสามกลายเป็นลบรูทหกนะครับ ต่อมาคือการจัดการ จัดการตัวบนตัวนี้ครับ ก็จะกลายเป็นเท่ากับ รูทหกบวกรูทหกกลายเป็นสองรูทหกกลายเป็นห้าบวกด้วยสองรูทหก ตัวด้านหลังครับ ก็จะกลายเป็นเท่ากับลบห้าบวกด้วยสองรูทหก ส่วนด้านล่างครับ ก็จะกลายเป็นเท่ากับ หนึ่งเฉยๆ เพราะตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันครับ ลบบวกสามเจอลบสองกลายเป็นหนึ่ง ข้อนี้ก็จะการกลายเป็นเท่ากับลบห้าบวกห้าตัดกันกลายเป็นสี่รูทหก คำตอบที่ได้คือสี่รูทหกครับ แต่ว่าไปดูที่ช้อยฮะ ช้อยเขาไม่ได้บอกแบบ เฮ้ย สี่รูทหกไม่เห็นมีเลย สืบหาทุกข้อครับ ว่าช้อยข้อไหนคือสี่รูทหก ลองแทนตั้งแต่ช้อยข้อแรกครับ ยี่สิบสี่ ครับ แยกออกมาเป็นสองคูณสองคูณ หก อ่า แบบนี้ ก็จะดึงตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับสองรูทหกบวกด้วยสามรูทหก ตัวนี้ได้สามรูทหกนะ เด็กๆลองแยกออกมานะครับ ห้าสิบสี่ ทำไมถึงได้สามรูทหก แยกเอานะ แล้วก็ลบด้วยรูทหกครับ ข้อนี้ก็จะเขียนรูทหกไว้ด้านนอกเหมือนเดิมเนาะ จำได้ใช่ไหม รูทหกไว้ด้านนอกเหมือนเดิมครับ อ้าว ด้านนอกเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้คือเลขหนึ่งนำหน้านะลูกเนี่ย ถ้าไม่ได้เขียนอะไรนะครับ ก็จะกลายเป็นสองบวกสามลบหนึ่ง ก็ได้คำตอบเป็นสี่ อ่า เจอสี่รูทหกในข้อแรกครับ ตอบได้เลยนะครับ ถ้าไม่เจอข้อแรกก็แทนข้ออื่นๆไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็จะสาหัสสากรรจ์เลยนะ เจอข้อยากไปอยู่ประมาณสามข้อนะครับ ส่วนตอนหน้า โอ้โห เจอข้อยากแต่ข้อแรกเลยนะครับ ดังนั้นฝากไว้นะครับ การบ้านในตอนต่อไปนะครับ คือข้อสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ สามสอง สามสาม นี่ชอบตัวนี้มากเลย เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ จะได้สอนในเรื่องของคอนอด้วย เข้าตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ไป โอเคครับ ดังนั้นปากกาแดงนะครับ จะเป็นการบ้านของตอนต่อไป จบตอนนี้แล้วนะครับ อย่าลืมทำสูตรคูณและเลขยกกำลังไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็หัดฝึกถอดรากเองเรื่อยๆนะครับ